นอกจากยามาฮ่าจะผลิตรถจักรยานยนต์ทั่วไปสำหรับใช้งานในชีวิตประจำวันแล้ว ทางแบรนด์ยังมีชื่อเสียงในเรื่องของรถบิ๊กไบค์อีกด้วย โดยรุ่นที่เราเลือกมานำเสนอในวันนี้ได้แก่ MT-07 ซึ่งเป็นรุ่นในซีรีส์ Master of Torque ที่มีจุดเด่นด้านการขับเคลื่อนที่ทรงพลังแต่นุ่มนวล มาพร้อมกับคอนเซปต์ The Dark Side of Japan ที่แฝงด้วยความดุดันน่าค้นหาจึงทำให้รุ่นนี้กลายเป็นบิ๊กไบค์ที่ขายดีที่สุดตลอดกาลของยามาฮ่าเครื่องยนต์ 2 สูบขนาด 689 ลูกบาศก์เซนติเมตรถูกจัดวางตามหลัก Cross-Plane Philosophy ที่จะเสริมให้ระบบส่งพลังงานและตอบสนองได้อย่างรวดเร็วตั้งแต่เปิดคันเร่ง ประกอบกับกำลังแรงม้าที่ 8,750 รอบนาทีจึงทำให้บิ๊กไบค์รุ่นนี้มีประสิทธิภาพสูง สามารถเป็นเพื่อนคู่ใจนักเดินทางไม่ว่าจะไกลหรือใกล้ Honda เป็นอีกหนึ่งแบรนด์รถจักรยานยนต์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทย เพราะอะไหล่หาซื้อง่ายและมีศูนย์ซ่อมกระจายอยู่ตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศทำให้สะดวกสบายสามารถส่งให้ช่างตรวจเช็คได้เลยหากรถมีปัญหา โดยรุ่น CBR650R เป็นบิ๊กไบค์ประเภทสปอร์ตที่มีเครื่องยนต์ 4 สูบซึ่งถือเป็นรุ่นคลาสสิกขายดีของทางแบรนด์และยังคงได้รับการพัฒนาเครื่องยนต์มาอย่างต่อเนื่อง ด้วยกำลังเครื่องยนต์ประสิทธิภาพสูง จึงทำให้ตัวรถเหมาะกับคนที่ชื่นชอบการขับขี่แบบดุดัน เร้าใจพร้อมทั้งยังมีโช้คอัพหน้าหัวกลับขนาดใหญ่ที่สามารถซับแรงสะเทือนได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมี Selectable Torque Control ที่พัฒนามาจากรถแข่งสามารถช่วยปรับสมดุลรถให้เข้ากับสภาพพื้นถนนแต่ละแบบได้ดีขึ้น เอพริเลียอาจเป็นชื่อที่ไม่ค่อยคุ้นหูนักสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้รถบิ๊กไบค์หรือเพิ่งเริ่มสนใจรถประเภทนี้ แต่ที่จริงแล้วเอพริเลียถือเป็นแบรนด์บิ๊กไบค์คุณภาพดีติดระดับโลกและเป็นที่นิยมมากในทวีปยุโรป โดยรุ่น 660 รูปีเป็นรถทรงสปอร์ตที่มีความดุดันและมีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครตามแบบฉบับอิตาเลียน อีกทั้งเมื่อเทียบกับราคาแล้วรุ่นนี้จัดเป็นรถสมรรถนะสูง เหมาะสำหรับคนที่ชอบเครื่องยนต์แรงๆอย่างแน่นอนขนาดเครื่องยนต์ของรุ่นนี้อยู่ที่ 659 ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งเทียบเท่ากับรุ่นอื่นๆ แต่มีกำลังแรงม้าและแรงบิดที่ตัวรถทำได้สูงถึง 1,500 รอบนาทีและ 8,500 รอบนาทีตามลำดับ อีกทั้งยังมีระบบ Multimap Cornering ABS ที่จะช่วยเสริมประสิทธิภาพขณะเข้าโค้ง ทำให้ตัวรถเหมาะกับการขับท่องเที่ยวในระยะทางไกลๆเป็นอย่างมาก ถ้าหากใครกำลังมองหาบิ๊กไบค์ที่เหมาะกับทั้งขับท่องเที่ยวทางไกลและสำหรับใช้งานในชีวิตประจำวัน Triumph Tiger Sport 660 เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีค่ะเพราะเป็นบิ๊กไบค์ประเภททัวริงขนาดเครื่องยนต์ 3 สูบที่สามารถส่งกำลังได้อย่างสม่ำเสมอและมีประสิทธิภาพตลอดรอบเครื่องของเครื่องยนต์ ซึ่งถือเป็นลักษณะที่เหมาะกับการขับขี่ทางไกลโดยไม่เป็นการใช้งานเครื่องยนต์ที่หนักเกินไป นอกจากเครื่องยนต์พละกำลังสูงแล้ว ทางแบรนด์ยังเพิ่มลูกเล่นต่างๆเพื่อช่วยให้การทำงานของรถรุ่นนี้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบรับแรงสั่นสะเทือนของโชวะที่สามารถปรับได้ด้วยรีโมทระบบเบรกนิสซินและยางมิเชลินโรด 5 ซึ่งล้วนช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลตลอดการเดินทาง ด้วยดีไซน์ที่แทบจะถอดแบบมาจากรถแข่ง รูปทรงโฉบเฉี่ยวเมื่อขับขี่ทำให้ดูเท่ไม่เหมือนใคร บิ๊กไบค์สปอร์ตจึงเป็นรถอีกหนึ่งประเภทที่หลายคนชื่นชอบ ซึ่ง Yamaha R7 ถือเป็นบิ๊กไบค์ที่ได้ผสมผสานดีไซน์ทันสมัยเข้ากับสมรรถนะเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพเอาไว้ด้วยกันอย่างลงตัว โดยทางแบรนด์ใช้เครื่องยนต์ 2 สูบกำลังสูงถึง 689 ลูกบาศก์เซนติเมตรพร้อมด้วยแรงบิดอีกกว่า 6,500 รอบนาทีที่ทำให้ระบบส่งกำลังของรุ่นนี้ลื่นไหลสม่ำเสมอ ระบบเบรกและคลัตช์แบบ A และ S ที่มีผลต่อการควบคุมแรง torque ขณะขับขี่ช่วยให้รถสามารถปรับสมดุลให้เข้ากับสภาพถนนได้ทั้งถนนดินและถนนพื้นเรียบ อีกทั้งทางแบรนด์ยังออกแบบตัวรถตามหลักแอโรดินามิกซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถเข้าโค้งและเบรกได้สนุกและมั่นใจมากยิ่งขึ้น หนึ่งสิ่งที่คนเพิ่งเริ่มขี่บิ๊กไบค์บางคนรู้สึกกังวลก็คือ อาการปวดเมื่อยหากต้องขับขี่เป็นระยะทางไกลๆ เพราะสรีระของบิ๊กไบค์ส่วนมากออกแบบมาให้ผู้ขับขี่อยู่ในท่ากึ่งหมอบ ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดอาการปวดหลังได้ง่าย แต่คาวาซากิได้ออกแบบรุ่นนินจา 650 ให้มีแฮนด์จับที่ยกสูงเล็กน้อย เพื่อแก้ไขปัญหาจุดนี้ โดยเป็นการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ที่จะช่วยให้คุณสามารถเดินทางไปกับรถคู่ใจได้นานขึ้น ระบบภายในของรุ่นนี้ประกอบด้วยเครื่องยนต์ 2 สูบพร้อมกับ Assist and Amp Slipper Clutch ที่จะช่วยให้การส่งกำลังของเครื่องยนต์นุ่มนวลตั้งแต่เริ่มบิดคันเร่ง อีกทั้งทางแบรนด์ยังใช้ยางดันลอปสปอร์ตแม็กโรดสปอร์ต 2 ที่มีน้ำหนักเบากว่ารุ่นอื่นๆทำให้การขับขี่คล่องตัวและควบคุมง่ายขึ้น Suzuki SV650X เป็นรุ่นที่ผสมผสานเทคโนโลยีที่ทันสมัยของทางแบรนด์ให้เข้ากับดีไซน์คาเฟ่เรเซอร์สุดวินเทจโดยในส่วนของเครื่องยนต์รถคันนี้ใช้เครื่องยนต์ V-Twin ขนาด 645 ลูกบาศก์เซนติเมตรแบบเฉพาะของซูซูกิที่สามารถให้กำลังแรงม้าได้ถึง 8,500 รอบนาทีและสามารถส่งพลังได้อย่างคงที่ต่อเนื่องตลอดการขับขี่ทำให้รถรุ่นนี้สามารถใช้งานในเมืองและนำออกไปขับขี่ทางไกลได้ดีไซน์ของรุ่นนี้เน้นการนำลักษณะเด่นของรถจาก2ยุคนั่นคือรถสมัยใหม่และรถคาเฟ่เรเซอร์เข้าด้วยกัน จึงทำให้โดยรวมตัวรถมีลักษณะโฉบเฉี่ยวคล่องตัวขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปทำให้สามารถควบคุมง่ายเหมาะกับผู้ขับขี่ทั้งชายและหญิง นอกจากนี้ยังมีถังน้ำมันด้านหน้าทำให้ได้ลุคที่ดุดันมากขึ้นด้วย บิ๊กไบค์หลายรุ่นมักมีน้ำหนักมากและขนาดใหญ่ซึ่งอาจไม่เหมาะกับสรีระของคนไทยหลายคน โดยเฉพาะผู้หญิงที่มีน้ำหนักตัวเบากว่ารถมาก ไทรอัมจึงออกแบบบิ๊กไบค์รุ่น Trident 660 ขนาดกระทัดรัดแต่ยังคงพละกำลังเครื่องยนต์เอาไว้ได้อย่างดี โดยรุ่นนี้เป็นรถประเภท naked เครื่องยนต์ 3 สูบซึ่งทำให้สามารถส่งกำลังได้ดีแม้ในจำนวนรอบเครื่องยนต์ต่ำและคงสมดุลระหว่างรอบได้ดีจึงเหมาะกับการขับขี่ในเมืองด้วยเครื่องยนต์ขนาด 3 สูบผนวกกับการออกแบบของทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญจึงทำให้เสียงของเครื่องยนต์ที่ออกมามีเอกลักษณ์แหบทุ้มตามสไตล์ของไทรอัม แตกต่างจากแบรนด์อื่นซึ่งเมื่อพิจารณาควบคู่กับประสิทธิภาพของรถแล้วรุ่นนี้ถือว่าเหมาะกับมือใหม่หัดขับหรือคนที่กำลังมองหาบิ๊กไบค์คันแรกเป็นอย่างมาก หลายคนอาจนึกไม่ถึงว่าอีกหนึ่งแบรนด์บิ๊กไบค์ที่ได้รับความนิยมในแถบยุโรปจะมาจากประเทศอินเดีย Royal Enfield เป็นแบรนด์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เด่นชัดในแง่ของดีไซน์ที่มักแฝงไปด้วยความคลาสสิกดูโดดเด่นขณะขับขี่โดยรุ่น Interceptor 650 ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นที่นิยมในแถบชายฝั่งแคลิฟอร์เนียในยุค 60s ที่มีถังน้ำมันด้านหน้าขนาดใหญ่และไฟกลมโตดูดุดันระบบเครื่องยนต์ของแบรนด์นี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเทียบเท่ากับรถสเปคเดียวกัน โดยใช้เครื่องยนต์ 2 สูบขนาด 648 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่มาพร้อมระบบระบายความร้อนด้วยอากาศ ช่วยให้เครื่องยนต์ไม่ร้อนจนเกินไปขณะขับขี่ จึงเหมาะกับทั้งการใช้งานระยะทางสั้นๆในเมืองและขับท่องเที่ยวทางไกลนั่นเอง ถ้าหากคุณชื่นชอบการเดินทางท่องเที่ยว Suzuki V-Strom 650 XT เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ควรเก็บไว้พิจารณานะคะ เพราะตัวเครื่องยนต์ V-Twin สูตรเฉพาะของทางแบรนด์ถือว่ามีพละกำลังสูงมากเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆในคลาสเดียวกัน อีกทั้งยังมีระบบ Traction Control ที่สามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมรถ ส่งผลให้คุณขับขี่ได้มั่นใจและปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนี้ระบบภายในยังมี Low RPM Assist เพื่อช่วยเร่งรอบเครื่องยนต์ขณะออกตัว จึงทำให้รถไม่อืดช่วยเสริมการขับขี่ให้ลื่นไหลตั้งแต่เปิดคันเร่ง อีกทั้งดีไซน์ภายนอกยังได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่น DR Big ซึ่งเป็นรถแนว adventure รุ่นแรกของทางแบรนด์ตัวรถจึงมีกลิ่นอายความคลาสสิกควบคู่ความทันสมัยอย่างลงตัว คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด